คำเตือนคลิปนี้ปัญญาอ่อนโดดมาเลยเพื่อนเรามาเล่นน้ำกันเถอะ ใช่ใช่โดดลงมาเลยเพื่อน พอดีฉันไม่ชอบเล่นน้ำลึกงั้นฉันขอไม่เล่นละกันนะ ไม่เป็นไรมาเล่นด้วยกันเถอะ เออเพื่อนเห็นอะไรไหมวะ เพื่อนดูด้านหลังสิเพื่อน นี่พวกนายเล่นอะไรกันเนี่ย เอ่อเอ่ออะไรวะเนี่ย โอ้ผีเปรตวะ
ฉันไม่ใช่ผีเปรตนะ ฉันน่ะคือคนที่สูงที่สุดในโลก เพราะพวกแกน่ะมันเตี้ยต่างหากล่ะฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ยหนีดีกว่า
รู้ไหมที่นี่ถิ่นใคร พวกแกต้องตายซะฮ่าฮ่าฮ่าจมน้ำตายกันไปซะเถอะฮ่าฮ่าฮ่า ที่นี่นะบ้านฉัน พวกแกต้องตาย แกหนีแล้วแกคิดว่าจะรอดหรือไง พวกแกน่ะต้องจมน้ำตายกันไปให้หมด
เราไปหาหอยกันดีไหมเพื่อน โอ้ได้ได้ฉันอยากไปอยู่พอดีเลยอ๋อน้ำมันอะไรกันอ่ะโอ้เพื่อน เราต้องแจ้งตำรวจ ฮัลโหลครับคุณตำรวจ นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจมีอะไรให้ช่วยไหมครับ ผมเห็นศพใครก็ไม่รู้ครับ นอนตายอยู่บนน้ำสามคน ขอสถานที่นะครับ อยู่ที่ป่าหลังหมู่บ้านครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปในห้านาทีครับ คุณมีเบาะแสอะไรหรือเปล่าครับ ผมมานี่ผมก็ยังไม่เห็นอะไรเลยครับ เห็นแค่คนตายแล้วอ่ะ คุณตำรวจด้านหลังครับ มีอะไรหรือเปล่าครับใจเย็นก่อนครับ เฮ้ยใครคนน่ะ ตัวสูงยังกระเปรตเลยอย่าบอกนะว่าแกน่ะ
ผมนี่แหละครับคุณตำรวจที่เป็นคนฆ่าเด็กสามคนนั่นนะ
โอเคเข้าใจแล้วแกน่ะตายซะเถอะ
ของแค่นั้นนะทำอะไรผมไม่ได้หรอกนะครับคุณตำรวจ มันคันๆนะนะงั้นคงจะถึงตาผมบ้างเลยนะคุณตำรวจตายซะเถอะคุณตำรวจเย้ย พวกแกน่ะจะคิดว่าจะรอดนะ
แกฆ่าคุณตำรวจทำไมวะย่าคนอย่างแกน่ะมันต้องโดนอย่างงี้ ตายซะเถอะย่า
อย่านะแก
ถ้าไม่ตายเตะกลางอากาศตูม
ของแค่นี้ก็ทำให้ฉันคันแค่นั้นเลยนะ คนต่อไปนะเข้ามาได้เลยเตรียมตัวตายได้เลยล่ะย่า
โอ้ไปหาซื้ออะไรกินดีกว่าโอ้โหรู้สึกหิวข้าวมากเลยเนี่ยโอ้ต้องรีบๆแล้วโอ้ยเห็นท้องจะแตก แอนไปเหมือนเดิมครับรถที่แม่ซื้อให้เหมือนเดิมอ๋อฮะโอ้ยกล้อได้เออโคตรแรงเลยครับน้องๆเบรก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 อ๋อชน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 โอ้ยเดินเข้าร้านก่อนดีกว่ามีใครอยู่ไหมครับโอ้โหเปิดประตูโอ้ไม่มีใครอยู่แล้วเนี่ย ไม่นะทำไมมีใครอยู่กันหิวจนท้องจะแตกอยู่แล้วไม่เป็นไรกลับไปต้มมาม่ากินที่บ้านดีกว่าเออทำไมแปลกๆวะเอออ้ายใครครับเนี่ยโอ้โหสูงเหมือนไปเลย โอ้ซิ่งรถหนีดิรออะไรอ่ะโอ้โห นั่นมันใครกันเนี่ยน่ากลัวมากเลยเนี่ยโอ้ยต้องระวังตัวให้ดี
ฉันมาแล้วมีใครอยู่บ้านไหมเอ่ย ฮ่าฮ่าฮ่าเปิดประตูนะไฟเปิดเปิดเดี๋ยวนี้
ไม่ได้แล้วต้องรีบโทรหาตำรวจด่วน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะเว้ยเห็นหรือเปล่าใช่เราอะไรมานี่รถถังสุดแรงเลยนะเว้ย หมอบตัวซะเถอะนายน่ะไม่รอดหรอก
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเขาเลยนะครับคุณตำรวจ
พูดดีๆไม่ได้แล้วยิง
เฮ้ย รู้สึกคันๆนะครับ มีอีกสักดอกไหมครับคุณตำรวจ
มีดิเอาไปอีกดอก เขาจะมายิงอะไรกันหน้าบ้านฉันเนี่ย บ้านฉันจะระเบิด เฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามาด้วยหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนี้แก หยุดหยุดหยุดเรียกกำลังเสริมด่วนเร็วๆด้วย
เอามาแค่นี้นะทำอะไรผมไม่ลงหรอกนะคุณตำรวจ ตายซะเถอะ ฉันน่ะยศลกถังได้ด้วยนะเฮลิคอปเตอร์น่ะยานเล็กกว่าฉันอีกฮะตายซะเถอะแก ยา ฉันน่ะเก่งที่สุดแล้ว
นายน่ะหยุดแค่นั้นซะเถอะ เจ้ายักษ์ วัคซีนซูเปอร์ฮีโร่ฉีดเข้าร่างฉันซะ ฮ่า เมื่อได้ฉีดแล้วร่างกายของฉันใหญ่ขึ้นหลายเท่ามากเลยโอ้ยไม่ไหวแล้ว ฉันต้องการต่อสู้
คิดว่าของแค่นั้นจะมาสู้ฉันได้หรือไง ฮ่าฮ่าฮ่า
โดนหมัดอัปเปอร์คัตของฉันไปหน่อยย่าโอ้เจ็บไหมล่ะแก ตายถ้าไม่ตายระเบิดนิวเคลียร์ย่า
โอ้ไม่นะ ฉันกำลังจะแพงเหรอ ไม่ ฉันตกลงมาที่ไหนเนี่ยอุ๊ไฟกำลังไหม้ฉัน ไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่งตาย ฉันยังไม่ยอมตายหรอกนะแก
แกน่ะตายซะเถอะยอมรับความจริงซะ ตายซะแก ไปลงนรกซะเถอะไอ้ชั่ว
เออ ไม่นะ โอ้ร่างกายฉันกำลังจะหายไป ไม่อ้า